สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาณบริษัท Top Lab Consultant จำกัดครับระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ถึงวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2564 ครับ โดยมีสมาชิกดังนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนารีรัตน์มีมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนรงค์เลียนชอบครับ
ครับสวัสดีครับและผมนะครับนายภานุวัฒน์ชาวชัยโขงครับ บริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 111/135 หมู่ที่ 2 ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับนี่ก็เป็นแผนที่บริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับ วิสัยทัศน์ของบริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมที่พวกเราควรปฏิบัติและช่วยกันดูแลนะครับทำให้สิ่งแวดล้อมสังคมและคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ บริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับเป็นผู้นำการบริการด้านการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานนะครับด้วยการบริการที่ประทับใจการตรวจวัดวิเคราะห์อย่างถูกต้องระดับมืออาชีพตามมาตรฐานของไทยและมาตรฐานสากลนะครับ ภารกิจของบริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับมุ่งมั่นพัฒนางานบริการให้คำแนะนำคำปรึกษาการตรวจวัดวิเคราะห์และควบคุมดูแลด้านสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านวิชาการนะครับด้วยวิทยาการที่ทันสมัยและได้มาตรฐานสากลครับ ลักษณะการประกอบการของบริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับบริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับก็มีบริการด้านการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดคุณภาพอากาศในปล่องระบายอากาศนะครับบริการตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในสถานที่ทำงานครับการตรวจวัดระดับเสียงทั่วไปและค่าระดับเสียงรบกวนครับการตรวจวัดคุณภาพน้ำและระบบนิเวศทางน้ำครับ การตรวจวัดคุณลักษณะของดินและกากของเสียครับบริการตรวจวัดความสั่นสะเทือนครับนอกจากนี้นะครับยังมีบริการจัดทำรูปเล่ม EIA นะครับและบริการให้เช่าเครื่องมือในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปแบบการจัดการองค์กรและการบริหารงานค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยกรรมการผู้จัดการ รองกรรมการผู้จัดการ กรรมการบริหาร ผู้จัดการทั่วไป Senior Supervisor นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฝ่ายบัญชี ธุรการและการตลาด ฝ่ายภาคสนาม ฝ่ายห้องปฏิบัติการ และฝ่ายรายงานผลค่ะ ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ การปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษา ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการปฏิบัติงานในสถานประกอบการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการของภาครัฐ ภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจ อีกทั้งยังเป็นการฝึกเพื่อเสริมทักษะและประสบการณ์ในการทำงาน รวมไปถึงฝึกการสื่อสารกับผู้อื่นในการทำงานให้เข้าใจ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพหลังจากจบการศึกษาค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะคะ 1. เพื่อเตรียมความพร้อมของนักศึกษาก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการปฏิบัติงานจริง ในสถานประกอบการค่ะ 2. เพื่อเสริมทักษะและประสบการณ์ในด้านวิชาการ วิชาชีพ และการพัฒนาตนเองของนักศึกษาค่ะ ค่ะวิธีการปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะคะ และผลการปฏิบัติงานนะคะ ฝ่ายรายงานผลนะคะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการฝึกสหกิจในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดพิมพ์ แล้วก็จัดทำรูปเล่มมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ แล้วก็มีการวิเคราะห์เสียงค่ะ เสียงที่เราทำการวิเคราะห์นะคะ ก็จะมีเสียง 24 ชั่วโมง และเสียงสูงสุดค่ะ ค่ะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ค่าความสั่นสะเทือนค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจัดทำใบรายงานผลค่ะ ก็จะมีการจัดทำใบรายงานผลน้ำและก็อากาศค่ะ
ครับในส่วนของการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา และผลการปฏิบัติงานในภาคสนามนะครับ นักศึกษานะครับก็จะได้รับมอบหมายให้ในการเขียนใบงานส่งตัวอย่างนะครับ ตลอดจนใบงานการเก็บตัวอย่าง และได้ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้องนะครับ ตลอดจนหลักการเก็บตัวอย่างทางสิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้มอบหมาย ให้ไปลงพื้นที่ในการเก็บตัวอย่างคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อนำมาวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการนะครับ
ต่อไปเป็นฝ่ายห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งฝ่ายห้องปฏิบัติการนี้จะทำการวิเคราะห์พารามิเตอร์ต่างๆ เช่น ของแข็งจมตัว ของแข็งแขวนลอย ของแข็งละลายทั้งหมด TKN น้ำมันและไขมัน BOD COD ครับ ต่อไปเป็นสรุปผลการปฏิบัติงานสหกิจครับ ด้านการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา 1 ได้เสริมทักษะและประสบการณ์จริงในการปฏิบัติงาน 2 ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบจากสถานประกอบการ 3 สามารถนำความรู้จากการปฏิบัติงานมาประยุกต์ใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการประกอบวิชาชีพ ด้านสังคมนะครับ 1 สามารถปรับตัวให้เข้ากับบุคลากรของสถานประกอบการ 2 มีทักษะใน การสื่อสารให้เข้าใจและการแสดงความคิดเห็นที่เพิ่มมากขึ้น 3 ได้เรียนรู้และเสริมทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นครับ ด้านความรู้ทางทฤษฎีนะครับ 1 ได้ความรู้ จากกระบวนการการทำงาน และลักษณะงานในการปฏิบัติงานจริงของสถานประกอบการ 2 ได้เรียนรู้หลักการและวิธีการใช้เครื่องมือในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นจากฝ่ายภาคสนาม 3 ได้เรียนรู้หลักการและการใช้เครื่องมือในห้องปฏิบัติการ ในการวิเคราะห์ตัวอย่างเพิ่มมากขึ้นและฝ่ายห้องปฏิบัติการ 4 ได้เรียนรู้วิธีการคำนวณผลและการเขียนรายงานผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นจากฝ่ายรายงานผล 5 มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น ด้านคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณครับ 1 มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กร 2 มีความรับผิดชอบต่อและ ความรอบคอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย 3 มีการเพิ่มทักษะและพัฒนาศักยภาพในการทำงานของตนเอง 4 มีระเบียบวินัยและปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กรอย่างเคร่งครัด
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นปัญหาค่ะ1ค่ะทักษะและประสบการณ์ในการทำงานจริงค่ะ2การปฏิบัติงานจริงในระยะเวลาแรกยังขาดความเข้าใจในลักษณะงานและการบริหารจัดการในองค์กรค่ะ3ยังมีความรู้และทักษะไม่เพียงพอในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการทำงานของสถานประกอบการค่ะ4ค่ะทักษะในเรื่องของการสื่อสารและการปฏิบัติงานร่วมกันกับผู้อื่นค่ะ ค่ะข้อเสนอแนะนะคะ 1. เตรียมความพร้อมโดยทบทวนบทเรียนต่างๆ ก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัติงานจริงค่ะ 2. ต้องมีความมั่นใจ ความกล้าแสดงออกที่จะสอบถาม เพื่อที่จะได้เรียนรู้การทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ 3. ควรศึกษาขั้นตอนในการทำงานอย่างละเอียดและรอบคอบ ก่อนเริ่มปฏิบัติงานทุกครั้งเพื่อลดความผิดพลาดในการทำงานค่ะ 4. ควรปรับตัวในการทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสามารถช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ภายในองค์กรในการทำงานได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นโครงการที่ได้รับมอบหมายนะคะ ซึ่งโครงการที่ได้รับมอบหมายคือโครงการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารระยะก่อสร้างค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ พวกเราทั้ง3คนนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ในการเก็บตัวอย่างน้ำและก็อากาศค่ะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ห้องปฏิบัติการค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงการนะครับ อาคารนะครับจะเป็นสิ่งถูกสร้างอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งบุคคลอาจเข้าไปอยู่หรือเข้าไปใช้สอยได้นะครับ โดยในการก่อสร้างอาคารนะครับ อาจมีกิจกรรมหรือลักษณะงานนะครับที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่ที่มีการก่อสร้างนะครับ ในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อประเมินสถานการณ์ของคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยหลักการสำคัญนะครับ ของการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ คือการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมณปัจจุบันนะครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ในการตรวจการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นนะครับ พวกเรานะครับจึงมีความสนใจในการดำเนินการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารนะครับ ในระยะก่อสร้างครับ
ค่ะวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะคะ 1. เพื่อศึกษาการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยทั่วไป และเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษค่ะ 2. เพื่อศึกษาการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้ง และเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานคุณภาพน้ำทิ้งของกรมควบคุมมลพิษค่ะ ค่ะขอบเขตการวิเคราะห์นะคะ 1. โครงการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคาร ระยะก่อสร้างนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลลำพญาอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะดำเนินการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมระหว่างวันที่ 7-8 มกราคม พ.ศ. 2564 ค่ะ 2. พารามิเตอร์ที่ทำการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะ ได้แก่ปริมาณฝุ่นละอองรวม ปริมาณฝุ่นละอองที่มีขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน ปริมาณก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ปริมาณก๊าซไฮโดรคาร์บอนทั้งหมด ความสั่นสะเทือน ระดับเสียง 24 ชั่วโมง และระดับเสียงสูงสุดค่ะ 3. พารามิเตอร์ที่ทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้งนะคะ ได้แก่ความเป็นกรดด่าง ของแข็งแขวนลอยทั้งหมด ของแข็งจมตัว ของแข็งละลายทั้งหมด BOD ซัลไฟด์ TKN น้ำมันและไขมัน และฟีคอลคอลิฟอร์มแบคทีเรียค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ผลการศึกษาการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยทั่วไป ที่ได้จากการเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยทั่วไปของกรมควบคุมมลพิษค่ะ 2. ผลการศึกษาจากการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้ง ที่ได้จากการเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานคุณภาพน้ำทิ้งของกรมควบคุมมลพิษค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการดำเนินการนะครับ การตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารระยะก่อสร้างในตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 จากนั้นจะนำผลการตรวจวัดที่ได้มาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษนะครับ การตรวจสอบของกรมควบคุมการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม บริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารระยะก่อสร้างนะครับ ปริมาณฝุ่นละอองรวม 50 ต่อ Gravimetric Method ปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน 50 Gravimetric Method นะครับ
พารามิเตอร์ถัดมาครับที่ใช้ในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารในระยะก่อสร้างนะครับ ได้แก่ ปริมาณก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ วิธีการเก็บตัวอย่างนะครับ เราก็จะใช้เครื่อง NOx Analyzer นะครับ ที่มีระบบ chemiluminescence นะครับ ในการตรวจวัดนะครับ ปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ จะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างโดยใช้เครื่องซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ Analyzer นะครับ ที่มีระบบการเก็บตัวอย่างคือ UV fluorescence นะครับ ปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ จะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างโดยใช้เครื่องCO analyzer นะครับ จะใช้ระบบ NDIR นะครับในการเก็บตัวอย่างนะครับ ปริมาณก๊าซไฮโดรคาร์บอนทั้งหมดนะครับ จะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างแบบ sampling bag นะครับ feed method ครับ
ค่ะและพารามิเตอร์ต่อไปนะคะ ก็จะมีความสั่นสะเทือนค่ะ วิธีการเก็บตัวอย่างนะคะ ground vibration ค่ะ ระดับเสียงเฉลี่ย 24 ชั่วโมง และระดับเสียงสูงสุดนะคะ วิธีการเก็บตัวอย่างนะคะ Sound Level Meter ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งค่ะ ซึ่งการเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งนะคะ เราจะใช้การเก็บตัวอย่างแบบจ้วงค่ะ เป็นการเก็บตัวอย่างเพียงครั้งเดียวณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แล้วนำมาวิเคราะห์ การเก็บตัวอย่างวิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับแหล่งน้ำที่มีคุณภาพค่อนข้างคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาและจุดเก็บต่างๆ ค่ะ
ต่อไปเป็นพารามิเตอร์ ความเป็นกรดด่าง วิธีการวิเคราะห์ Iodometric Method นะครับ พารามิเตอร์ของแข็งแขวนลอยทั้งหมด Dry at 103 105 องศาเซลเซียส ของแข็งจมตัว in hot cold ของแข็งละลายทั้งหมด Dry at 180 องศาเซลเซียสครับ
ค่ะพารามิเตอร์ต่อไปนะคะ ก็จะมี BOD ค่ะ วิธีการวิเคราะห์นะคะ 5 day BOD test Enzyme modification ค่ะ ค่ะ Sulfide นะคะ วิธีการวิเคราะห์นะคะ Iodometric method ค่ะ TKN นะคะ วิธีการวิเคราะห์นะคะ Microgel Drum method ค่ะ
การตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งพารามิเตอร์ถัดมานะครับพารามิเตอร์น้ำมันและไขมันนะครับ ใช้วิธีการวิเคราะห์ Liquid Liquid Partition Gravimetric Method นะครับพารามิเตอร์ Fecal Coliform Bacteria นะครับ จะใช้วิธีการวิเคราะห์ Most Probable Number นะครับ หรือ MPN ครับ
ต่อไปเป็นผลการวิเคราะห์คุณภาพอากาศบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ พารามิเตอร์ ปริมาณฝุ่นละอองรวมนะครับ ผลการวิเคราะห์ 0.107 ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 0.33 นะครับ ปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน ผลการวิเคราะห์ 0.046 ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ 0.12 ระดับเสียงเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ผลการวิเคราะห์ 56.9 ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 70 เดซิเบล A ระดับเสียงสูงสุด ผลการวิเคราะห์ 89.4 ค่ามาตรฐาน 115 เดซิเบล A ครับ
ผลการวิเคราะห์คุณภาพอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับพารามิเตอร์ต่อมาครับพารามิเตอร์ปริมาณก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ หน่วยนะครับ เป็นหน่วย ppm นะครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นในช่วงเวลาที่ตรวจวัดนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยค่ามาตรฐานกำหนดไว้ไม่เกิน 0.17 นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ได้ผลคือ 0.181 นะครับ ปริมาณก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ หน่วยนะครับ ppm นะครับ ค่าความเข้มข้นเฉลี่ยใน 1 ชั่วโมงเนี่ยค่ามาตรฐานกำหนดไว้ไม่เกิน 0.3 นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ เท่ากับ 0.002 นะครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ค่ามาตรฐานกำหนดไว้ไม่เกิน 0.12 นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ลบ 0.0008 นะครับ ปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ หน่วยที่ใช้ในการตรวจวัดนะครับ เป็นหน่วย ppm นะครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นใน 1 ชั่วโมงนะครับ ค่ามาตรฐานกำหนดไว้ไม่เกิน 30 นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ 3.85 ครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นในช่วงเวลา 8 ชั่วโมงนะครับ ค่ามาตรฐานกำหนดไว้ไม่เกิน 9 นะครับ ผลการวิเคราะห์ที่ทำการวิเคราะห์ได้นะครับ เท่ากับ 3.39 นะครับ ปริมาณก๊าซไฮโดรคาร์บอนทั้งหมดนะครับ หน่วยที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ppm ครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ปัจจุบันนะครับ ค่ามาตรฐานนะครับ ยังไม่มีการกำหนดเกณฑ์ไว้ครับ ผลการวิเคราะห์ที่ทำการเก็บตัวอย่างได้นะครับ 2.57 ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผลการวิเคราะห์ค่าความสั่นสะเทือนค่ะ ค่ะ จากผลการวิเคราะห์นะคะ พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ตามประกาศของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่ 37 พศ 2553 ค่ะ เรื่องกำหนดมาตรฐานความสั่นสะเทือนเพื่อป้องกันผลกระทบต่ออาคารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทิ้งค่ะ ซึ่งพารามิเตอร์ที่เราทำการตรวจวัดนะคะ ก็จะมีความเป็นกรดด่างค่ะ ผลการวิเคราะห์เท่ากับ 8 ค่ะ ของแข็งแขวนลอยทั้งหมดนะคะ ผลการวิเคราะห์ 14 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ของแข็งจมตัว 0.1 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ของแข็งละลายทั้งหมด 156 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ BOD 14 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซัลไฟด์ลบ 4.61 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ TKN 4.14 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ น้ำมันและไขมัน 1 มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ฟีคอลคอลิฟอร์มแบคทีเรียนะคะ 4.6 MPN ต่อ 100 ค่ะ ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าค่าซัลไฟด์นะคะ ติดลบค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าค่าซัลไฟด์ติดลบใช่ไหมคะ ก็อาจจะเกิดจากผู้ทำการวิเคราะห์นะคะ ในขั้นตอนการเตรียม สารความเข้มข้นนะคะ ที่มีความเข้มข้นที่ต่ำค่ะ จึงทำให้ค่าติดลบค่ะ ค่ะสรุปผลนะคะ จากการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โครงการก่อสร้างอาคารระยะก่อสร้างนะคะ คุณภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยทั่วไป อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกรมควบคุมมลพิษกำหนด ยกเว้นปริมาณไนโตรเจนไดออกไซด์และปริมาณซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีค่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดค่ะ และคุณภาพน้ำทิ้งของโครงการมีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกำหนด ยกเว้นปริมาณซัลไฟด์ที่มีค่าติดลบไม่เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดค่ะ ซึ่งผลจากการตรวจวัดดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และผู้คนที่อยู่ใกล้บริเวณกับพื้นที่เขตก่อสร้างค่ะ
ปัญหานะครับ1มีความรู้ในเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลและการใช้ เครื่องมือยังไม่เพียงพอ2เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้อง ข้อเสนอแนะครับ1ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ควรศึกษาวิธีการและหลักการอย่างละเอียดรอบคอบก่อนจะลงมือปฏิบัติ2ควรศึกษาหลักการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้อง เพื่อจะได้ตัวอย่างและข้อมูลที่เป็นไปตามความจริงและน่าเชื่อถือ3ควรศึกษาข้อมูลของโครงการให้ครบถ้วนและถูกต้องก่อนดำเนินการจัดทำโครงการครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณบริษัท Top Lab Consultant จำกัดนะครับ ที่ได้ให้โอกาสนักศึกษา ได้ไปเรียนรู้งานนะครับ และขอบคุณนะครับ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับขอบคุณครับ